สวัสดีครับ สวัสดีกับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ พบกับผม พอดวอล์กอโลน มากันอีกแล้ว มาอัปเดตข่าว มาอัปเดตข่าวคราวของลิเวอร์พูลนะ ก็วันนี้นะครับ มีเกมสำคัญที่ลิเวอร์พูลของเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศึกแดงเดือดครับ มาแล้วของฤดูกาลเป็นนัดแรกเตะกันที่แอนฟิลด์ก่อน ในวันนี้นะครับ เตะเวลา ห้าทุ่มตรงนะครับ ก็ผมเนี่ยจะมาอัปเดตนะครับ พรีวิวเกมแดงเดือดก่อนเลยนะครับ ให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคำสัมภาษณ์ของบอสนะครับ ว่าให้สัมภาษณ์อะไรไว้ก่อนเกมนะ ก็ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันไปด้วยละกันสำหรับช่องนี้ พอดวอล์กอโลน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความพร้อม ของทั้งสองทีมก่อนเลยละกันนะครับ ทั้งทีมของเราลิเวอร์พูลและก็ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ามีใครพร้อมตรงไหนกันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ เราก่อนเลยละกันนะครับ แน่นอนครับวันนี้เราจะไม่มีอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับเตียโก้คานาร่าก็ไม่พร้อมอ่ะเดี๋ยวดูรายชื่อเนี่ยตัวผู้เล่นนะครับโจเอมาติปเตียโก้คานาร่าแอนดูโรเบอร์สันดิโอโก้โจตาสเตฟานไบสติดและก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนแมนยูเนี่ยมีเยอะมากครับทั้งลามาเซียคาเซมิโร่นะครับลาตาโลมาติเนสคิริอ่าคิเตียนอิลิเซนดาโลนะครับบูโน่เนี่ย สะสมใบเหลืองครบนะครับ จอร์แดนซานโชลินเดเลฟเมสันเมาส์แฮร์รี่แม็กควายลุคชอนะครับแต่ว่าก่อนเกมเนี่ยเมื่อวานนะครับทางเอริกเทนฮากเนี่ยออกมาบอกนะครับว่ามาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยพร้อมลงสนามรวมไปถึงลุคชอด้วยนะครับอ่ะเรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามก่อนละกันนะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ย ดูจากคร่าวๆในเกมวันพฤหัสเนี่ยมันก็มองมองออกถึงวันนี้แล้วล่ะว่าใครที่จะลงสนามในวันนี้บ้างนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะเป็นทางอลิสันเบเกอร์ นะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คซ้ายเป็นทางคอสตาสซิมิกาสนะครับคู่เซนเตอร์ เฟอร์จิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้แดนกลางกาเฟนแบ็กเอนโดโดมินิกสบ็อกสไลด้านหน้าสามตัวนะมีหลุยดิอาสนะครับดาวินนูนเยสแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าที่คาดว่าจะลงสนามอันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับซึ่งตัวผมเองก็มองว่าก็น่าจะชุดนี้แหละคงไม่มีชุดอื่นแล้วนะครับคงใช้ชุดนี้แหละเพราะว่าดูจากเกมวันพฤหัสที่ส่ง อ่าเหล่าบรรดาผู้เล่นสำรองลงไปแล้วก็มีการสับตัวจริงบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้เรามองเห็น ว่าวันอาทิตย์เนี่ยใครจะลงบ้างส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับที่คาดว่าจะลงสนามก็ผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่านะครับแบ็คขวาอารอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นดาโลคู่เซนเตอร์ มีอ่ามีลินเดเลฟนะครับจับคู่กับวารานนะครับเพราะว่าเขาก็เหลือคู่นี้เหมือนกันนะตรงกลางเนี่ยนะครับไมนูนะครับเจ้าหนูไมนูของเขานะครับดาวรุ่งตัวใหม่สกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็อัมราบัตนะด้านหน้านะครับมีกานาโชนะครับฮอยลุนแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดที่คาดว่าจะลงสนามในเกมคืนวันนี้นะก็ดูแล้วนะครับ ก็ไม่ผิดโผนะจากที่ทางเว็บไซต์ WhoScored เขาบอกมานะครับแล้วตัวผมเองก็มองว่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละนะในคืนนี้นะครับค่ำคืนวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่จะเรียกว่าเป็นแมตช์หยุดโลกเลยก็ได้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนผีเองแฟนหงเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอชมเกมในวันนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจบเกมเนี่ยจะได้ไปบัฟเพื่อนๆกันหน่อยนะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำสัมภาษณ์ของบอสหน่อยแล้วกันนะก่อนเกมนะครับว่าเขาให้สัมภาษณ์อะไรไว้บ้างนะครับบอสเนี่ยนะครับบอกว่า เขาเนี่ยไม่อยากประมาทเดี๋ยวผมให้อ่าผมอ่านคำพูดของเขาเลยแล้วกันเขาบอกว่าผมไม่ค่อยชอบพาดหัวข่าวที่เกี่ยวกับยูไนเต็ดในเรื่องที่ไม่ดีอะไรทำนองนี้ ก่อนที่จะเจอเรามันเหมือนกับว่าโอเคพวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถทำผลงานหรือว่าผลการแข่งขันได้ออกมาดีผมเองไม่ได้ติดตามยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิด พอที่จะรู้ว่าพวกเขามีปัญหาอะไรบ้าง แต่ผมเห็นเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมเมื่อเดือนที่แล้วและผมก็เห็นพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆในเดือนที่ผ่านมาเช่นกันดังนั้นพวกเขา ก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดหรอกมั้งเพียงแต่ผมก็เข้าใจมันแค่นั้นอืมและแน่นอน เจ็ดศูนย์ คือผลการแข่งขันที่แปลกประหลาดที่อาจจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ถ้ามันจะช่วยให้ใครก็ตามในเกมต่อไปมัน คือทีมที่แพ้ เจ็ดศูนย์ ไม่ใช่ทีมที่ชนะ เจ็ดศูนย์ ถ้าคุณเอามันมาพิจารณาทั้งหมดแล้วมันก็แค่การได้เล่นเกมฟุตบอลกับอริตลอดกาลในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่บ้านของเราที่สนามแอนฟิลด์และด้วยเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมามันทำให้ตัวมันเองเป็นเกมที่สุดพิเศษ และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการอยากจะเห็นพวกเราเหล่าบรรดากองเชียร์นะครับพอหมายถึงเหล่าบรรดากองเชียร์ คือมันเป็นเกมที่พิเศษจงเข้าใจในสถานการณ์และมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อเราทำให้มันพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกนั่นแหละทั้งหมดที่ผมต้องการ นะครับตีความง่ายๆนะครับจากความหมายของคล็อปเนี่ยก็คือ เขาเนี่ยนะครับไม่อยากให้ไปมุ่งเป้า เกี่ยวกับแมนยูที่ฟอร์มตกฟอร์มไม่ดีคือไม่อยากให้ทั้งเด็กหงหรือว่าข่าวต่างๆนานาไปโจมตีแต่แมนยูไปมั่นใจมากว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเนี่ยปีนี้มันดีกว่านะมันโอเคกว่า มันมัน คือฟอร์มมันดีกว่าอ่ะเอาง่ายๆนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนจะรู้เสมอครับผมว่าหลายๆคนไม่ ไม่แม้กระทั่งเด็กหงและก็เด็กผีอ่ะจะรู้ว่าเมื่อสองทีมนี้มาเจอกันในถ้วยไหนก็ตาม ฟอร์มจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่แม่งเวลามาเจอกัน แม่งจะเล่นดีทั้งคู่ แม่งจะแบบไม่ ไม่ไม่มีใครอ่อนข้อให้ใครอ่ะใครพลาดคือโดนครับ บอกได้แค่นี้เลยใครพลาดคือโดนแล้ววันนี้นะฮะก็ต้อง ฝาก ความหวังไว้กับคนนี้ด้วยนะครับดาวินนูนเยส ต้องบอกว่า เอ้ยยิงประตูหน่อยเหรอวะอย่ายิงแต่เสาแต่คานนะดาวินนะเออวันนี้เนี่ยแม่นๆหน่อย เอาให้เหมือนวันที่ชนะ เจ็ดศูนย์ แล้วกันนะกดเป็นหายก้มเป็นเข้านะครับอ่ะก็โอเคครับวันนี้พรีวิวสั้นๆและก็บทสัมภาษณ์ของคล็อปสั้นๆ กับช่องนี้เลย พอทวอล์คอโลน ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับฝากกดกันไปเยอะๆนะติดตามกันไปเยอะๆเดี๋ยวเราจะมีข่าวมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับอะไรผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้ผมรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะจ้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ